ខ្ញុំដើរលឿនពេកឬក៏យ៉ាងម៉េច Please tell me.
สวัสดีวัยรุ่นวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง First Play อีกเช่นเคยนะครับ ก็อัปเดตเวฟ125ของผมนะครับ คนดูก็ประมาณ ตอนนี้ก็ 25,000 คนดูครับนี่ ตอนนี้ก็วางเครื่องแล้วนะครับ ผมก็จะมาแบบ ติดเครื่องแบบไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังขี่ไม่ได้นะครับนี่ ดู มันก็ยังขี่ไม่ได้นะครับ ล้อก็จะฝืดๆหน่อยเพราะมันแรงเกิน นี่ มันก็ยังขี่ไม่ได้นะครับ แค่เครื่องติดครับอยากฟังเสียงนี่ใส่ ท่อ เพลงสุพรรณด้วยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็สตาร์ทให้เพื่อนๆฟังนะครับ มา คาบูอ่ะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอยู่นะครับคาบู มีคนอยากเข้ากล้องครับ เดี๋ยวผมขอถอด นี่ ก็ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเสียงให้เพื่อนๆดูนะครับ เสียงเครื่องอาจจะรวนนะครับ นะครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับไปฟังเสียงท่อใกล้ๆครับอ้าวดับแล้ว นะครับเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอาใหม่ ไปฟังใกล้ๆ ใกล้ครับ ตอนนี้ลูกปืนข้างข้ออะไรนี่นะครับ ลูกปืนข้างข้ออะไรนี่รวนไปหมดแล้วครับน้ำเข้าผมทำน้ำเข้าครับเดี๋ยวก็จะผ่าเครื่องอีกทีนะครับ โอ้เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผ่าเครื่องเสร็จก็เอาไปขี่เลยครับ ดูครับดูหน้าไมค์ ขนาดยังไม่ขี่ก็60แล้วครับถ้าขี่จะขนาดไหนครับเนี่ย เนี่ยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เบาะใหม่นี่เลยนะตอนนั้นเป็นเบาะสีดำแต่ผมสั่งเบาะใหม่มา เนี่ย เดี๋ยวถ้า ติดเครื่องอีกรอบผมก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับเนี่ย125ดูรอบๆกันครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอตัวแค่นี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
Famous in the motherfucking hurry up.
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก็อ่อนกระท่อมนา